สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร บริหารงานโดย นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร กำนัน สิบห้า ตำบล เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีนายอำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมภูผาแด่น ชั้น สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้า นาฬิกา นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับผู้บริหารโรงเรียนนาอ้อยคำสะอาด หลังพิธีดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนคร และคณะครู จัดกิจกรรมแบ่งออกเป็น หก ฐานการเรียนรู้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่าน ณ หอประชุมโรงเรียนนาอ้อยคำสะอาด อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร มอบหมายให้นางรัตนาพร ล่าพรหม และคณะเข้าร่วมการนิเทศการจัดการศึกษานอกโรงเรียนในหน่วยทหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพันเอกศักดิ์สิริธนากิจ ผู้อำนวยการกองวิชาทั่วไป ศูนย์ฝึกศึกษา สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ได้รับมอบหมายจาก นายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ให้จัดนิทรรศการ งานและกิจกรรมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ในงานกิจกรรมอยู่สกล รักสกล ทำเพื่อสกลนคร สภากาแฟ ครั้งที่ เก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดกิจกรรม ณ วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการอบรม พัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ รับการตรวจราชการโดยนายทริติประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เยี่ยมชมนิทรรศการ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ และเป็นประธานในการเปิดป้าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีแขกผู้มีเกียรติ ท่านผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนครและคณะ ร่วมพิธีเปิด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร นำบุคลากรและนักศึกษา ประกวดร้องเพลง ประกวดโครงงาน จัดนิทรรศการ แสดงผลดำเนินงาน ร่วมโครงการนิทรรศการวิชาการ เปิดบ้าน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร Open House ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จำนวนสองรางวัล ในการประกวดโครงงานภาษาไทย และโครงงานวิทยาศาสตร์ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร นำอาสาสมัครกาชาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ร่วมบริจาคโลหิต ถวายราชกุศล เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลสกลนคร